I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Lately you say he been killing the vibe.
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างทองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาความสวยงามมาให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับลายโซ่คอดกิตตัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีงานสั่งนะครับของ FC นะครับคุณอ้อแอนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณอ้อแอนะครับเป็น FC ที่ให้ความสนใจนะครับชื่นชอบนะครับ สั่งผ่านหน้าร้านทองนะครับท่านใด FC ท่านใดสนใจนะครับ สั่งทำได้นะครับ ต้องสั่งผ่านหน้าร้านทองนะครับผม ร้านทองแต้จิ้นเส็งนะครับห้างทองแต้จิ้นเส็งเจริญกรุงซอย1นะครับ หาไม่ยากนะครับอยู่ใกล้ๆกับปากซอยเจริญกรุงซอย1นะครับผม FC ท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวจะลง ชื่อร้านแล้วก็ข้างไว้ใต้ลิงก์นะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับ FC นะครับคุณอ้อแอนะครับที่ให้ความสนใจในงานฝีมือของช่างจักจั่นนะครับผม ทองคุณภาพ 96.5% เป๊ะนะครับก่อนส่งต้องวัดเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งนะครับผม มั่นใจในเปอร์เซ็นต์ทองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันแล้วนะครับเส้นนี้นะครับของ FC คุณอ้อแอนะครับผมมาดูน้ำหนักกันนะครับผม3บาทน้ำหนักเต็มนะครับ 45.6 กรัม น้ำหนักเป๊ะนะครับผม 45.6 นะครับขนาด3บาทนะครับผม นอกนั้นก็ขนาด3บาทเช่นกัน สำหรับท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทองก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับพูดคุยกันได้ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ครับผม 45.6 กรัม น้ำหนักเป๊ะทุกเส้นครับ เรื่องน้ำหนัก <coughs> เรื่องน้ำหนักสำคัญครับเราต้องเน้นน้ำหนักตรงนะครับ <coughs> ถ้าน้ำหนักขาดนี่เราจะไม่ปล่อยออกจากทางโรงงานนะครับ เส้นนี้มันจะกึ่งหนักนิดนึงนะครับ น้ำหนักเป๊ะนะครับ นี่นะครับ FC ท่านไหนสนใจนะครับ สั่งทำได้นะครับ ห้างทองแต้จิ้นเส็งนะครับ เจริญกรุง ซ.1 หาไม่ยากครับผม อยู่เยื้องๆกับศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ลองเข้าไปสอบถามสั่งทำกันได้นะครับผม ทองคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายนี้หรือว่าลายอื่นก็มีนะครับผม ลายสวยงามก็มีให้เลือกชมกันนะครับ ลองเข้าไปสอบถามดูได้ ดูน้ำหนักนะครับ จะไม่มีขาดนะครับ จะมีกึ่งหนัก น้ำหนักขาดนี่เราจะปล่อยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด10 บาท ขนาด10 บาทน้ำหนักเต็มก็152 กรัมนะครับ น้ำหนักเป๊ะนะครับ ขนาด10 บาท เดี๋ยวเราจะใส่ตะขอแล้วมาดูความสวยงามกันแบบเต็มๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทองก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปกันได้นะครับ หรือท่านใดสนใจในงานฝีมือนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทาย <coughs> สอบถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC นะครับ คุณอ้อแอนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ แล้วก็ชื่นชอบในงานฝีมือของช่างจั๊กจั่นนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีและขอบพระคุณครับผม